พลุนับแสนนับล้านถูกยิงขึ้นบนท้องฟ้าแล้วครับ ในค่ำคืนที่สุดแสนจะหอมหวาน เหมือนกับผลไม้ที่สุกงอมเต็มที่ นาโปลีคว้าแชมป์สคูเดโตในรอบ 33 ปี สิ้นสุดการรอคอยอย่างคุ้มค่า ความหลงใหลอันยิ่งใหญ่ของชาวเมืองเนเปิลและความรักอันใหญ่ยิ่งที่มีต่อสโมสรแห่งนี้ หลังจากที่ดิเอโก มาราโดน่าทำไว้เมื่อครั้งที่ค้าแข้งอยู่กับนาโปลี แต่น่าเสียดายครับที่ดิเอโก มาราโดน่าไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว ไม่ได้อยู่ดูงานเฉลิมฉลอง ความสุข ความยินดี ความชื่นมื่นของชาวเมืองเนเปิล มันเป็นงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ทั่วเมือง จัตุรัสเต็มไปด้วยผู้คน แต่ชาวเมืองเนเปิลก็ยังคิดถึงดิเอโก มาราโดน่าสุดหัวใจครับ ชาวเมืองเนเปิลไว้อาลัยให้แก่เสือเตี้ยมาราโดน่า แด่คนผู้มอบความสุขมาให้ชาวเมืองทางตอนใต้ของอิตาลี จิตรกรรมบนฝาผนังที่มีรูปดิเอโก มาราโดน่าอยู่แทบทุกหนทุกแห่งของเมืองเนเปิล มาราโดน่าเป็นเหมือนเทพเจ้าที่นี่ เขาทำให้ผู้คนมีความหวังโอชูสคูเดโตครั้งแรกนับตั้งแต่มาราโดน่านำทัพอาซูรี่ได้แชมป์เมื่อ 33 ปีที่แล้ว สคูเดโตครั้งนี้เหมือนได้ย้อนช่วงเวลาราวๆ 30 กว่าปีที่แล้ว นาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาด้วยการเสมออูดิเนเซ่คว้าแชมป์สคูเดโตเป็นครั้งที่ 3 นาโปลีถลิงแชมป์กันอย่างสุดเหวี่ยง ธง ป้ายไฟ ถนนอาคาร ขั้นบันได และทั่วทั้งเมือง ถูกประดับประดาด้วยสีฟ้าและสีขาว อันเป็นเอกลักษณ์ของเมือง เมืองนาโปลีตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอิตาลี ตั้งอยู่บนชายฝั่งของเนเปิล ถนนดอกไม้เผยให้เห็นบรรยากาศที่โรแมนติก และยังสร้างบุคลิกที่สง่างามของผู้คนชาวเมือง ด้วยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม ชาวบ้านเคารพวิถีชีวิตที่สะดวกสบายและอิสระ คนทางตอนใต้ในอิตาลี พวกเขาดำเนินชีวิตทุกอย่างด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกที่มากมายในวิถีทางที่แตกต่างกันออกไป นาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอา ฟุตบอลคือทุกสิ่งทุกอย่าง สกูเดโตมีความหมายต่อชาวเนเปิลมากมาย เนเปิลเป็นเมืองแห่งความสำเร็จ คุณสามารถเห็น ได้ยิน สัมผัสได้ มันอยู่ในแววตาและรอยยิ้ม การพูด ขี้เล่น และความคลั่งไคล้ในฟุตบอล ชาวเนเปิลสามารถลิ้มรสมันได้ พวกเขาใช้ชีวิตทุกช่วงเวลาของมัน นาโปลีคว้าแชมป์รายการแรกตั้งแต่ปี 1987 ธงแชมป์สมัยที่ 3 ของนาโปลีแขวนอยู่บนระเบียง เพื่อรอโบกสะบัด ระลอกคลื่นจากอ่าวเนเปิลและสายลม แม้แต่ชาวเนเปิลที่เชื่อเรื่องโชคลาง จะยอมรับว่านี่คือปีของพวกเขา แข้งชาวอาร์เจนไตน์เดินทางมาถึงตอนใต้ของอิตาลีในปี 1984 โดยย้ายมาจากสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวสถิติโลกในตอนนั้น นาโปลีทำลายสถิติ ค่าตัวนักเตะโลกหลังจากซื้อดิเอโก มาราโดน่าด้วยค่าตัว 12 ล้านยูโรจากบาร์เซโลนา การมาถึงของดิเอโก มาราโดน่าทำให้นาโปลีประสบความสำเร็จในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยคว้าชัยชนะในปี 1987 สกูเดโต้ครั้งแรกของนาโปลี 3 ปีต่อมา นาโปลีทวงตำแหน่งแชมป์อีกครั้ง โดยมีดิเอโก มาราโดน่าบัญชาเกมรุก สำหรับเมืองและสโมสรฟุตบอลนาโปลีที่มักถูกคู่แข่งทางเหนือดูถูกดูแคลน ความสำเร็จสกูเดโต้ทั้งสองครั้งเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวเมืองเนเปิล สิ่งนี้ทำให้ดิเอโก มาราโดน่ากลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรม สังคม และศาสนา เป็นแนวคิดสำหรับชาวเมืองเนเปิล นาโปลีกำลังเดินทางสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้ง นับตั้งแต่ปี 1990 ที่นาโปลีครองตำแหน่งแชมป์ซีเรียอา แชมป์ซีเรียอาของนาโปลีมาจากมาราโดน่าและการล้มละลายทางการเงิน อย่างไรก็ตาม เมื่อสโมสรตกอยู่ในสภาวะทางการเงิน ออเรริโอ เดลอเรนติส ยักษ์ใหญ่แห่งวงการภาพยนตร์อิตาลีก็เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความมั่นคง และหวนคืนสู่ความรุ่งเรืองในอดีต เด็กๆสวมหน้ากากผู้ทำประตูสูงสุด วิกเตอร์ โอซีเฮม และธงจอร์เจียโบกสะบัดเพื่อควารัสเคเลีย นาโปลีเป็นมากกว่าทีม วิกเตอร์ โอซีเฮม เพชรเม็ดงามชาวไนจีเรีย ควิชาควารัสเคเลีย เด็กมหัศจรรย์ชาวจอร์เจียที่เปล่งประกาย คิมมินแจ ปราการหลังเลือดโสมขาวแห่งนาโปลี โจวานนี่ โด ลอเรนโซ กัปตันทีมทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งฤดูกาล โค้ชลูเซียโน สปาเลตติ นำทัพนาโปลีโลดแล่นเถลิงแชมป์สกูเดโต โดยสิ้นสุดการรอคอย 33 ปี แฟนบอลนับแสนและชาวเมืองชื่นชมและยินดีกันอีกครั้ง พวกเรารวบรวมทีมจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ที่คลั่งไคล้หนาตาในสนามดิเอโก อาร์มันโด มาราโดน่าในวันที่แข่งขัน หรือกลุ่มแฟนบอลที่วิ่งแข่งกันตามท้องถนน ร้องเพลงกึกก้องหลังจากนาโปลีคว้าชัยชนะ และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราทุกคนที่สนับสนุนเมืองเนเปิล ด้วยเหตุผลนี้เกมเหย้าทุกนัดจึงเปรียบเสมือนเทศกาลแห่งฟุตบอล โดยแฟนบอลจะมีความสุขกับการแสดง อันเจิดจรัสของนักเตะนาโปลีทุกคนที่พวกเขาชื่นชอบ และถ้าเพื่อนๆคอบอลชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆคอบอลได้ดูกันด้วยนะครับ เพจค้าแข้งขอขอบคุณครับ